ชุลมุน นิกกี้เจอใบเฟิร์นประกาศเลิกกันต่อหน้า เพื่อนช่วยไกล่เกลี่ยเคลียร์กัน หวิดปะทะเพื่อนต้องช่วยเคลียร์ หลังดราม่าทะเลาะไม่ติดต่อกันบล็อกกัน ล่าสุดนิกกี้ ณฉัตรซึ่งกำลังจีบก้อยอรัชพรอยู่ในตอนนี้ และใบเฟิร์น พัสกรคนเคยสนิทสนม มาเจอกันในรายการศึก สิบสอง ราศี นิกกี้ปั่นหนักถึงกับประกาศกลางรายการ คุณกับผมแค่เพื่อน เราจบ พร้อมบอกเลิกกันแล้วกับใบเฟิร์น เราห่างกันแล้ว จากนี้แค่เพื่อน โดยถึงกับชุลมุนกลางรายการ โซเฟียลาเข้ามายื้อยุดใบเฟิร์น ที่รักเหมือนลูกสาว พร้อมเข้ามาบอกนิกกี้ว่านี่มันลูกสาวฉันนะ ดีเจมะตูมเตชินเพื่อนสนิทใบเฟิร์น ก็เข้ามาล็อกแขนใบเฟิร์นไว้ ขณะที่ดีเจเชาเชาก็ล็อกแขนนิกกี้ ไม่ให้เข้าไปประทะกับฝ่ายหญิง โดยเพื่อนๆและพิธีกรช่วยกันพูดไกล่เกลี่ยให้ทั้งคู่เคลียร์กันกลางรายการก่อนที่ใบเฟิร์นจะถามกลับนิกกี้ว่าห่างกันเพราะเธอปันใจให้คนอื่นหรือเปล่า นิกกี้ก็บอกก็เธองอนไง ก่อนวงแตกเมื่อดีเจเชาเชาถามขึ้นมาว่าพี่ถามคำเดียวคบกันตอนไหน โดยใบเฟิร์นก็ประกาศกลางรายการบ้างว่าวันนี้เลิกกับนิกกี้แล้ว เปลี่ยนคู่จิ้นแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ